ถ้าเพื่อนๆนะครับให้ เอ ไอ นะครับทำการสรุปบทเรียนนะครับ หรือบทความต่างๆนะครับ เพื่อนๆต้องเจอปัญหานี้แน่นอนครับ นั่นก็คือครับ ที่เพื่อนๆสรุปบทความได้กันมานั้นครับ มันไม่มีแหล่งอ้างอิงครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับปีเตอร์ครับจะทำการนะครับบอกว่าเครื่องมืออะไรช่วยคุณได้ในเรื่องนี้ครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน
สำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบครับ อย่าลืมกดถูกใจครับ กดติดตาม หรือกดแชร์ครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนะ
โอเคครับ เรามาเริ่มครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าปกติครับตอนนี้ ChatGPT ดังมากครับ แต่ว่า ChatGPT ก็ไม่บอกแหล่งที่มาถูกไหมครับ ดังนั้นครับเรานะครับเลยแจกนะครับลิงก์นะครับ ก็คือกดเข้าไปลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ ก็จะมี Bing Chat ครับ Bing Chat ครับเป็นของ Microsoft นะครับ เป็น Search Engine ตัวหนึ่งนะครับ ที่นะครับเอาตัว ChatGPT เวอร์ชันใหม่ครับ มาใช้งานให้เพื่อนๆฟรีครับ และต้องบอกก่อนเลยว่าแชทตรงนี้ครับเร็วมากด้วยนะครับ ไม่เหมือนแชทที่ฟรีของ จี พี ที ธรรมดาครับ ถ้าเรามาแชทที่ Bing ครับ ฟรีด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ มีแหล่งอ้างอิงให้ด้วยครับอ่าก็ถ้าใครยังไม่เคยใช้นะครับ กดใต้ลิงก์นี้ครับ หรือว่ากดไปที่นะครับตัว bing นะครับ .com ก็ได้ โอเค เราไปดูวิธีใช้กันนะครับ ขั้นแรกนะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Bing มาเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าเข้าผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ bing dot com นั่นเอง ตรงนี้ครับก็จะทำการนะครับมีเบราว์เซอร์ขึ้นมาให้นะครับ ถ้าคนเข้าผ่านเบราว์เซอร์นะครับ จะมีการปุ่มให้เลือกว่าแชทนะครับ ต้องพิมพ์ตรงนั้นถึงจะขึ้นมานะครับ จากนั้นครับ ถ้าใครเข้าผ่านแอปพลิเคชันครับ ให้กดปุ่มตรงกลางครับ ก็คือปุ่มที่มีรูปโลโก้ Bing นั่นเองครับ จากนั้นครับคุณนะครับก็สามารถแชทสอบถามครับว่าอะไรได้นะครับ ซึ่งมันจะมี สาม หมวดนั่นเอง มีหมวดนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ สมดุลสมสมดุลนะครับ แล้วก็หมวดความแม่นยำสูงนั่นเอง ตรงนี้ครับ ถ้าใครอยากจะได้หมวดที่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ก็เลือกหมวดความแม่นยำนะครับ ทีนี้ครับเมื่อเราพิมพ์ keyword หรือพิมพ์คำถามเข้าไปแล้วครับ ChatGPT ครับก็จะตอบกลับมาครับ ผ่าน Bing Chat ตัวนี้นี่แหละครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าดีงามมากครับ เพราะว่ามันจะมีตัว ยกกำลังครับหนึ่ง สอง สามครับห้อยท้ายอยู่เป็นหมายเหตุว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหนครับ ซึ่งตรงนี้ครับต้องบอกก่อนเลยว่าคุณนะครับสามารถทำทุกอย่างได้ตรงนี้เลยครับ คือดีงามมากเหมือน ChatGPT ถอดแบบมา ซึ่งฟรีมีแหล่งที่มาพร้อมทั้งตอบคำถามได้เร็วอีกด้วยครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาพบกับปีเตอร์กันอีกในครั้งหน้าครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสอบถามครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท Logic G ได้นะครับ เพื่อพูดคุยสอบถามหรือว่าดาวน์โหลด Digital Planner ฟรีๆกันไปเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย